สวัสดีค่ะนิ้งค่ะนอยค่ะ,ว,คะวันนี้เราจะมาบอกคุณดลับว่าทำไมรถไปตั้งถือขายดีทำไมเจ๊ถือขายดีก็เจ๊แถมฟรีให้ท,ทั้งคันเจ๊แถมอะไรบ้างเดี๋ยวเจ๊าพาไปดูนะคะ oh, <no. S 1> ด้านหนะ้าตาวของไฟตั้งสปอร์ตมา นราวหลักค่ะยังไม่พอขวาปิดถังน้ำมันด้านหลังโลบาแบบอัพโหลดพอไหมยัง้อบไฟท้ายรถคันนี้เป็นกล้องรอบพันรุ่น GT ดูรอบพันกันเลยนะคะว่าหลอดขนาดไหน สอนเซนี้ยังไม่พอประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมบำรุงรักษาฟรี5ปีกันไปเลยหรือดอกเบี้ยสูงเปร์เซ็นต์นานสูงสุด5ปีค่ะความรับข้อสุดท้ายที่ทำให้ไทตันขายดีถ้ามีสลิปเงินเดือนดาว15รับดอกเบี้ย0ปซ4ปีไปเลยค่ะแคมเปญพิเศษสำหรับพ่อค้าแม่ขายต้องคอยจัดฟรีดาวไปเลย จอดจบซื้อรถกับพิงและพลอยนะคะจองจัดจบซื้อรถกับพิงและพลอยนะคะ